Well, we could all go to prison.
การถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก The Post ถือว่าเป็นการเข้าชิงรางวัลครั้งที่ 21 ของเมอร์ลิน สตรีปแล้วล่ะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรักษาสถิติการเป็นนักแสดงที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์มากที่สุดได้อีกครั้ง และการเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายของคริสโตเฟอร์ พลัมเมอร์ในวัย 88 ปีจาก All the Money in the World ก็ทำให้เขาเป็นนักแสดงผู้เข้าชิงออสการ์ที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่คือตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆของสถิติที่เกิดขึ้นในทุกๆ ครั้งที่มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิง หรือผู้ชนะรางวัลออสการ์นะครับ และแน่นอนว่ารางวัลในสาขาการแสดงก็ถือเป็นอีกรางวัลที่ได้รับความสนใจจากหลายๆ คน และจะว่าไปก็มีเรื่องราวให้พูดถึงมากมาย ไม่แพ้รางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ ในประวัติศาสตร์ของออสการ์นั้นมีนักแสดงเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นครับที่เคยคว้าออสการ์ได้ 3 ครั้งขึ้นไป โดยผู้ที่คว้ามาได้มากที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียวคือแคทเธอรีน เฮปเบิร์นซึ่งเธอเป็นเจ้าของออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงทั้งหมด 4 ครั้งจาก Morning Glory, Guess Who's Coming to Dinner, The Lion in Winter และ On Golden Pond
You're in your 70s and I'm in my 60s.
รองลงมาเป็นสถิติร่วมกันของนักแสดง 5 คน ได้แก่ Daniel Day-Lewis แจ็ค นิโคลสัน วอลเตอร์ แบรนแนน อิงกริด เบิร์กแมน และเมอริล สตรีปซึ่งคว้ามาได้ 3 ครั้งเท่ากัน โดยจาก 5 คนที่กล่าวไป มีเพียงแค่แดเนียล เดย์ลูอิสเพียงคนเดียวครับ ที่ชนะในสาขานักแสดงนำทั้ง 3 ครั้งจาก My Left Foot, There Will Be Blood และ Lincoln ส่วนผู้แพ้ตลอดกาลต้องยกให้กับปีเตอร์โอทูที่มีชื่อเข้าชิงมากถึง 8 ครั้ง แต่พลาดรางวัลทุกครั้งที่ได้เข้าชิง และมีนักแสดงเพียงแค่ 5 คนครับที่เคยเป็นผู้ชนะรางวัลออสการ์ติดต่อกัน 2 ปีซ้อน โดยเป็นผู้ชนะในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม 2 คน คือลูอิส เลนเนอร์ซึ่งคว้ารางวัลออสการ์ในครั้งที่ 9 และ 10 จาก The Great Ziegfeld และ The Good Earth อีกคนคือแคทเธอรีน เฮปเบิร์นครับจาก Guess Who's Coming to Dinner และ The Lion in Winter
Oh, my piglets, we are the orange.
ส่วนในสาขานักแสดงนำชายก็มี 2 คนเช่นเดียวกันครับ คือสเปนเซอร์ เทซี่ซึ่งคว้ารางวัลออสการ์ในครั้งที่ 10 และ 11 จาก Captain Courageous และ Boytown
The only pals I had at Genset were the kids in the alley.
อีกคนคือทอมแฮงค์ครับ ซึ่งคว้ารางวัลในออสการ์ครั้งที่ 66 และ 67 จากฟิลาเดลเฟีย
Every
และ Forrest Gump
Combs his hair, brushes his teeth every day.
ส่วนเจสัน ลอบราร์ดคือผู้ชนะในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อน ในออสการ์ครั้งที่ 49 และ 50 จาก All the President's Men และ Julia
Jason Robards as Dashiell Hammett.
สำหรับนักแสดงผิวสีคนแรกที่ได้ออสการ์คือแฮตตี้ แม็กดาเนียลซึ่งได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก Gone with the Wind ส่วนซิดนีย์ ปอยเตียคือนักแสดงผิวสีคนแรกครับที่ชนะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Lily of the Field และฮัลลี่เบอร์รี่คือนักแสดงหญิงผิวสีคนแรกที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Monster Ball ซึ่งในปีนั้นนักแสดงนำชายตกเป็นของเดนเซล วอชิงตันจาก Training Day และทำให้งานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 74 ถือเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่มีนักแสดงผิวสีเป็นผู้ชนะทั้งสาขานักแสดงนำชายและนักแสดงนำหญิง และชัยชนะของเดนเซล วอชิงตันในคืนนั้นนะครับก็ทำให้เขาเป็นนักแสดงผิวสีเพียงคนเดียวที่ได้ออสการ์ถึง 2 ตัว โดยก่อนหน้านี้เดนเซลเคยคว้าออสการ์มาครองได้แล้วครั้งหนึ่งในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Glory บ่อยครั้งนะครับที่ผู้กำกับภาพยนตร์มักจะลงมารับบทนำในหนังของตัวเอง โดยมีผู้กำกับเพียงแค่ 2 คนครับที่กำกับการแสดงของตนเองได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถชนะรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายมาครอง 2 คนที่ว่าก็คือลอเรนซ์ โอลิเวียจากแฮมเล็ต และโรเบโต เบนิญีจาก Life is Beautiful ส่วนอายุและประสบการณ์อาจไม่ได้เป็นตัวกำหนดความสามารถเสมอไป โดยเฉพาะกับตาต้าโมนิล ซึ่งเธอคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงมาได้จากเรื่อง Paper Moon ในวัยเพียง 10 ขวบเท่านั้น ครองตำแหน่งนักแสดงที่มีอายุน้อยที่สุดที่เป็นผู้ชนะออสการ์ในสาขาการแสดง รอง ลงมาคือแอนนาพา
I'd like to thank Eddie Campbell,
ควินที่ชนะออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก
Pat Quirk, and Beanie.
The Piano มาได้ในวัย
One day when my mother and father were singing together in the forest.
11 ขวบ ส่วนนักแสดงนำชายที่มีอายุน้อยที่สุดเป็นของเอเดียน โบรดีจาก The Pianist ที่คว้าออสการ์มาได้ตอนอายุ 29 ปี และนักแสดงนำหญิงที่อายุน้อยที่สุดเป็นของมารีแมทลินจาก Children of the Lesser God ซึ่งคว้าออสการ์มาได้ตอนที่เธออายุ 21 ปี ในขณะที่ผู้ชนะที่อายุมากที่สุดคือคริสโตเฟอร์ พลัมเมอร์ซึ่งเป็นผู้ชนะในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Beginner ในวัย 81 ปี ส่วนเฮนรี่ ฟอนดาคือผู้ชนะในสาขานักแสดงนำชายที่มีอายุมากที่สุดจากภาพยนตร์เรื่อง On Golden Pond ในวัย 76 ปี และเจสสิก้า แทนดี้คือผู้ชนะในสาขานักแสดงนำหญิงที่สูงวัยที่สุดจากภาพยนตร์เรื่อง Driving Miss Daisy ในวัย 80 ปี
You driving anything the way you see.
และมีนักแสดง 2 คนครับที่เป็นผู้ชนะรางวัลออสการ์หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว คนแรกคือปีเตอร์ฟินช์ผู้ชนะในสาขานักแสดงนำชายจาก Network ซึ่งปีเตอร์เสียชีวิตเมื่อเดือนมกราคมในปี 1977 ก่อนงานแจกออสการ์เพียงไม่กี่เดือน และภรรยาของเขาเป็นผู้ขึ้นไปรับรางวัลแทน ส่วนคนที่ 2 คือฮีท เลดเจอร์ผู้ชนะในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจาก The Dark Knight ซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันในปี 2008 โดยมีพ่อแม่และพี่สาวของเขาเป็นตัวแทนในการขึ้นไปรับรางวัลออสการ์
We'd like to thank the Academy For
ในบางครั้งการปรากฏตัวในภาพยนตร์เพียงแค่สั้นๆ ก็สามารถสะกดผู้ชมและคณะกรรมการออสการ์จนคว้ารางวัลมาได้เช่นกันครับ โดยผู้ครองสถิติผู้ชนะในสาขาการแสดงที่ใช้เวลาบนจอน้อยที่สุดเป็นของเบียทิส เตรสซึ่งคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่อง Network ซึ่งเธอปรากฏตัวในภาพยนตร์เพียงแค่ 5 นาทีกับอีก 40 วินาทีเท่านั้น แต่ก็ปล่อยพลังการแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม จนเป็นผู้ชนะรางวัลในที่สุด
And if you can't work up a winter passion for me, the least I require is respect and allegiance.
รองลงมาคือจูดี้เดนจาก Shakespeare in Love ที่ปรากฏตัวในหนังเพียงแค่ 8 นาที ในบทของควีนอลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษ แต่ก็ครองใจทั้งผู้ชมและคณะกรรมการ จนคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จ ส่วนผู้ชนะที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์นานที่สุด คือวิเวียนลี ซึ่งเธอปรากฏตัวใน Gone with the Wind นานถึง 2 ชั่วโมง 23 นาที กับอีก 32 วินาที
Oh, Mammy, I'm so.
ในขณะที่ตาตัมโอนิลจาก Paper Moon คือผู้ชนะรางวัลนักแสดงสมทบที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์นานที่สุดถึง 1 ชั่วโมง 6 นาทีกับอีก 58 วินาที เรียกได้ว่าเป็นเวลาที่นานกว่าผู้ชนะในสาขานักแสดงนำหญิงอย่างนิโคลคิดแมนจาก The Hours ที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เพียงแค่ 28 นาที และแอนโทนี ฮอปกินส์ผู้ชนะในสาขานักแสดงนำชายจาก The Silence of the Lambs ที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เพียงแค่
My name is
16 นาทีเท่านั้น
You're one of Jack Crawford's, aren't you?
และว่ากันด้วยเรื่องของบทบาทที่ช่วยส่งให้นักแสดงไปสู่เวทีออสการ์กันบ้างครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ออสการ์มีเพียงแค่บทบาทเดียวที่ส่งให้นักแสดงถึง 2 คนที่สวมบทนั้น ชนะรางวัลออสการ์ไปได้สำเร็จ นั่นก็คือบทเจ้าพ่อมาเฟียดอนวีโตคอร์เลโอเน่ที่ส่งให้มาลอนแบนโดรจาก The Godfather และโรเบิร์ตเดนิโรจาก The Godfather Part 2 เป็นผู้ชนะออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายจากบทนี้ทั้งคู่ แต่ถ้าในแง่ของการเข้าชิงออสการ์แล้วเราก็มีถึง 2 บทบาทครับที่ช่วยส่งให้นักแสดงได้เข้าชิงออสการ์ได้มากที่สุดถึง 3 ครั้งสำหรับฝ่ายชาย บทของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แห่งอังกฤษ คือบทที่ช่วยส่งให้ผู้รับบทนี้ได้เข้าชิงออสการ์ถึง 3 คน คนแรกคือชาลลัฟตันซึ่งได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายและคว้าชัยชนะไปได้จาก The Private Life of Henry VIII คนที่ 2 คือโรเบิร์ตชอว์ซึ่งได้เข้าชิงสาขานักแสดงสมทบชายจาก A Man for All Seasons และคนสุดท้ายคือริชาร์ดเบอร์ตันซึ่งได้เข้าชิงสาขานักแสดงนำชายจาก Anne of Thousand Days ส่วนฝ่ายหญิงบทบาทของควีนอลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษ คือบทที่ส่งให้นักแสดงที่สวมบทนี้เข้าชิงออสการ์ได้ถึง 3 ครั้งเช่นกันครับ ได้แก่เคทแบลนเชตซึ่งได้เข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงจากบทนี้ถึง 2 ครั้งจากอลิซาเบธและอลิซาเบธ The Golden Age
To give him such a bite, he'll wish he'd kept his hands in his pockets.
และจูดี้เดนซึ่งได้เข้าชิงสาขานักแสดงสมทบหญิง และคว้าชัยชนะไปได้จาก Shakespeare in Love มีอยู่ 2 ครั้งครับที่ออสการ์ประกาศให้มีผู้ชนะถึง 2 คนในสาขาเดียวกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งคู่มีคะแนนโหวตเท่ากัน ครั้งแรกเกิดขึ้นในออสการ์ครั้งที่ 5 ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งผู้ชนะคือวอลเลส บิลลี่จาก The Champ และเฟเดริก มาร์ชจาก Dr. Jekyll and Mr. Hyde ส่วนครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในออสการ์ครั้งที่ 68 ในสาขานักแสดงนำหญิง ซึ่งผู้ชนะคือแคทเธอรีน เฮปเบิร์นจาก The Lion in Winter และบาร์บาร่า สไตเซนจาก Funny Girl ส่วนแบร์รี่ ฟิตเจอรัลคือนักแสดงเพียงคนเดียวครับที่มีโอกาสได้เข้าชิงออสการ์ควบ 2 สาขา คือนักแสดงนำชายและสมทบชาย จากการสวมบทบาทหลวงฟิตกิบบอนในหนังเรื่อง Going My Way ในออสการ์ครั้งที่ 17 เนื่องจากกรรมการบางคนก็มองว่าบทนี้คือบทนำ บางคนก็มองว่าบทนี้เป็นบทสมทบครับทำให้แบร์รี่ ฟิตเจอรัลได้เข้าชิงออสการ์ไปแบบงงๆทั้ง2สาขา และสุดท้ายเขาก็เป็นผู้ชนะในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับ ส่วนแซนดรา บูลล็อกก็สร้างสถิติ ปีเดียวกันคว้าทั้งรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์จากภาพยนตร์เรื่อง The Blind Side และนักแสดงนำหญิงยอดแย่บนเวที Razzie Award จากภาพยนตร์เรื่อง All About Steve โดยในปี 2010 นะครับ เธอเดินไปรับรางวัล Razzie Award ด้วยตัวเอง และอีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงต่อมา เธอก็ขึ้นไปรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์ครับ
And the winner is Sandra Bullock in The Blind Side.
Sandra Bullock.
นี่ก็เป็นสีสันและก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของรางวัลออสการ์ในสาขาการแสดงครับ สาขาที่จะว่าไปบางคนอาจจะสนใจมากกว่ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยซ้ำ โดยเฉพาะในปีที่มีนักแสดงคนโปรดได้เข้าชิง บรรยากาศตอนเชียร์รางวัล มันก็จะลุ้นประมาณนี้แหละครับ
Leonardo DiCaprio. Leonardo.
The winner is Marlon Brando for On the Waterfront.
Grace Kelly for The Country Girl.
I love everyone.
Liz, they're here tonight with me.
But this time I feel it, and I can't deny the fact that you like me.
You know, a long time ago, 1949, first picture, the producer came to me and he said, Jack, Jack, you're going to win the Academy Award. Can you believe it? 42 years later, he was right. How this son of a bitch knew. Thank you.
This moment, so much bigger than me.
Russell Crowe said, don't cry if you get up there, and now I'm crying.
Award. Footsteps, just so nothing I would like.